สัปดาห์ที่แล้วภารกิจของนายกรัฐมนตรีก็คือการเดินทางเยือนประเทศในกลุ่มอาเซียนก็คือลาวแล้วก็เวียดนามนะครับหลังจากบินลงมาที่ประเทศไทยผู้สื่อข่าวก็เตรียมที่จะสัมภาษณ์หลายๆเรื่องเมื่อวานนายกรัฐมนตรีนะครับก็เปิดใจเรื่องของผลงานหกเดือนแล้วก็ตอบคำถามสื่อมวลชนโดยเฉพาะเรื่องของประเด็นการเลือกตั้งด้วยครับ โดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงการปิดเว็บไซต์ Human Rights Watch นะครับหลังลงเนื้อหาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลที่ปิดกั้นการแสดงความเห็นของกลุ่มที่เห็นต่างว่ากระทรวงที่รับผิดชอบก็จะต้องชี้แจงซึ่งเรื่องนี้มีมาตรการอยู่แล้วโดยเฉพาะการทำงานของฝ่ายความมั่นคงทั้งนี้ต้องดูด้วยว่าทางเว็บไซต์เขียนข้อความที่มีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับนายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงการแก้ปัญหาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาด้วยว่าก็ต้องพิจารณาในทุกขั้นตอนนะนะโดยเฉพาะเรื่องสัญญารวมถึงโควต้าและก็ผู้ขายปลีกที่แต่ละส่วนก็มีค่าบริหารจัดการยืนยันว่ารัฐบาลพยายามหาช่องทางในการแก้ไขปัญหาแต่ก็ต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ปัญหาที่แก้ได้ในวันเดียวต้องค่อยๆดำเนินการและจำเป็นต้องใช้เวลานะครับ อีกทั้งยังพูดถึงประเด็นการเลือกตั้งโดยกล่าวว่าการเลือกตั้งจะเป็นไปตามแนวทางที่วางไว้ภายในหนึ่งปีหากไม่ทันกำหนดก็สามารถขยายออกไปได้และกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการโดยเร็วที่สุดพร้อมย้ำว่าขณะนี้รัฐธรรมนูญยังไม่ได้เขียนจึงต้องรับฟังความเห็นจากทุกฝ่ายก่อนนะครับในตอนหนึ่งนายกรัฐมนตรีได้กล่าวกับสื่อมวลชนถึงภาระหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีบอกว่าโอ้โหตอนนี้มีมากเลยโดยในได้ทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็เปรียบเทียบซิว่าผลงานหกเดือนของรัฐบาลนี้ถือว่ามีมากกว่าหกปีที่ผ่านมาเสียอีกฟังเสียงบางช่วงบางตอนตอนนี้ก็ค่อนข้างจะดุเดือดพอสมควรนะครับ
เอ๊ะผมเป็นใครวะ มาแก้ทุกอย่างในเวลา หกเดือนเนี่ยผมทำไปเยอะนะเยอะกว่าอีกหกปีมาอีกที่ผ่านผมจะบอกให้ ใช่ไหมหรือไม่รู้อีก อ่ารู้แล้วจะมาอะไรล่ะ ก็รู้ไงก็ผมทำไมไม่ผมไม่ ผมไม่คิดถึงตรงนั้นหรือเพราะผมคิดตรงนั้นไง รู้ว่าประชาชนฝากหลังพวกเราก็ฝากความหวังกับผม นะพร้อมแต่ท่านก็ต้องให้ความหวังผมบ้างว่าเออช่วยกันนะคะตรงนี้ตรงนี้ค่ะยังไม่ไม่ดีนะคะบอกบอกอย่างนี้แต่ไม่ใช่เออเมื่อไหร่ไม่เด็ดไม่เด็ดโอ้ยฟาดใช้ไม่ได้ แก้ไม่ได้แก้ไม่เคยได้ ถ้าถ้าผมแก้ให้ผมแก้เร็วๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมประกาศเลยยกเลิกโควต้าทั้งหมดแล้วผมถามที่บอกไอ้แปดแสนคนมาหาไอ้คนนี้เนี่ย คิดอย่างผมคิดสิคนมันต้องมีคนได้คนเสีย นะถ้าคุณเอามันว่าแปดสิบ มันทำมากี่ชาติแล้วแหละผมนี่จะทำแต่ให้เวลาผมทำไอ้นี่เวลาก็ไม่ให้ เออจะถามเลือกตั้งเมื่อไหร่จะไปเมื่อไหร่เออไอ้นี่จะเสร็จเมื่อไหร่เอ๊ะผมเป็นอะไรวะเห็นผมเป็นอะไรเนี่ย ฮะ โอ้อะไม่ได้หงุดหงิดนะเนี่ยอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้โมโหหลายวันแล้วอ่ะ แล้ว
ดูสิครับหน้าท่านคือเหมือนจะยิ้มหรือไม่ยิ้ม
อืม ลุ้นนะ
ก้ำก้ำกลืนอยู่ก้ำกลืนอยู่
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังได้กล่าวถึงเรื่องการเดินทางไปเยือนประเทศลาวแล้วก็ประเทศเวียดนามด้วยค่ะ บอกว่าการเดินทางเยือนเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เป็นการเดินทางไปเยือนอย่างเป็นทางการในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งได้นำคณะไปลงนามความตกลงหรือว่า เอ็ม โอ ยู และติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินการในรัฐบาลก่อนหน้านี้ นอกจากนี้ค่ะ ผู้สื่อข่าวก็ยังถามถึงเรื่องของการเยือนประเทศลาวด้วยเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็น มีการรำวงกับผู้นำก็อยากรู้ว่าท่านนายกเนี่ยสนุกหรือเปล่า ไหนลองฟังท่านนายกตอบกันค่ะ
ผมไปต่างประเทศเขาชื่นชมผมทุกคนอ่ะเขาเห็นผมพูดแสดงทัศนะผมออกไปว่าผมจะเดินหน้าประเทศยังไงจะร่วมมือได้ไงเขาไม่ได้มานั่งดูไอ้สนใจไอ้ขี้ ไอ้ไอ้พวกขี้โกหกพวกนี้ มากนักหรอกผมบอกให้มีแต่ไอ้พวกเรานี่แหละ นะโกรธเคืองกันอยู่นั่นแหละก็เขียนมาใครจะเขียนก็ได้เนี่ยเนี่ยกดกดเนี่ยเขียนอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย เขียนดีป่ะไม่รู้เลยนะ นะ นายกกลับมาอารมณ์เสีย เขียนได้อยู่แค่เนี้ย วันหน้าไม่ต้องมาถามผมผมเขียนให้ก็ได้ไม่ได้ไปสนุกนะเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไป กินอาหารยุอาหารยวนเนี่ยนะเนี่ย ไปทำงานเข้าใจเปล่ากลับมาก็แทนที่แหมคิดถึงนะท่านนายกกลับมาเอ๊ะเป็นไงสบายดีหรือเปล่าคะเหนื่อยไหมคะเออ มีอะไรบ้างที่ประเทศไทยมันจะได้ไหมคะไปคุยอะไรเขาบ้างว่าไอ้นี่กลับมาไอ้หนึ่งยังเลือกตั้งยังเอออะไรวะลำไม่ค่อยเป็นละแต่ก็ต้องลำก็ลำ นะคนไทยยังไงก็ลำเป็นการแสดงความเป็น เป็นเป็นอะไรเขาเรียกอะไรเป็นบ้านเป็นมิตรกันนะ เพลงอ่ะเหมือนกันหมดอ่ะพอเปิดเต้นดนตรีไทยมามันเพลงไทยทั้งนั้นอ่ะก็คือไทยกับเรา อ่า เอาเจ้าทุกอย่างเลยใช่ไหม ไอ้อย่างนี้ เออบริหารประเทศก็เอาไอ้นี่ก็เอาลำก็ไม่ดีไม่สวยเอ๊ะมันเอาอะไรวะ